สวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะพบกับช่องละออง channel นะคะก็วันนี้แอดก็มาที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยงเหมือนเช่นเคยนะคะก็ ช่วงค่ำแล้วนะคะท่านชม จะมาขอโชคขอลาภกับคุณแม่ผู้โชคดีนะคะแล้วก็อาจารย์ตะนะคะก็ได้ข่าวว่างวดที่ผ่านมาก็โชคดีด้วยนะคะท่านผู้ชมคะ นี่นะคะคุณแม่ก็กำลังจุดธูปขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ผีระล่มนะคะ
ทีเดียวเลยเหรอ เราที่ได้สามอันใช่ไหม หนึ่งสองสาม ก็เจ็ดมันอันใช่อยู่แต่บ้าน
นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปขอโชคกับคุณแม่กันนะคะ
เรียนแปด แปดเจ็ดเอา เอา มีความแตก นี่ไง ไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะถ่ายธรรมดานี่ไงแปดเจ็ดแปดหรือเปล่าแปดเจ็ดแปด
เห็นแล้วบอกคุณแม่
สามตัวเลย แปดเจ็ดแปด
อุ้ยเลขเจ็ดชัดเนาะแม่เนาะ
ชัดมากเลขแปดข้างหน้าก็ชัดค่ะข้างหลังก็ชัดอยู่แต่มันจะจางๆนิด
อ๋อ
เห็นเจ็ดเจ็ด
นึง เห็นไหม
เห็นค่ะเห็นเลขเจ็ด
เจ็ดข้างบน
แปดข้างหน้าเนาะ
เจ็ดแปด เจ็ดแปดเจ็ด
ใช่
อุ้ยแปดก็ชัดค่ะ
แปดเจ็ดแปด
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 เออข้างข้างบนมันมีเลขเจ็ดอันหนึ่งอีก
โอ้โอ้ใช่ใช่เห็นแล้วค่ะคุณแม่เห็นแล้ว
ใช่ไหม
คุณแม่ช่วยชี้บอก เอฟ ซี ให้ดูชัด
เอาอะไรมาชี้ล่ะคะ
นี่บอก
ๆจ้ะ
ใช่ นี่ไงนี่แปดเจ็ดแปด
แปด เจ็ดแปด
ข้างบนก็มีเลขเจ็ดด้วยนี่
สั่งลอตเตอรี่แล้วเลยนี่น่ะ
เนี่ยแม่จะแม่ไม่ไม่ทิ้งนะถ้าแม่ซื้อแปดเจ็ดนี่ไม่ทิ้ง
อ๋อ จ้ะ
นี่เห็นชัดเลย
ชัดเนาะแม่เนาะไม่ได้รูปเนาะแม่เนาะ
ใช่ ไม่ได้รูปแม่แม่แม่
อุ้ยแปดเจ็ดเนี่ยชัดมากๆเลย
แม่ไม่รูป เวลาแม่มาดูแม่ก็จะดูอย่างนี้แหละ
จ้ะ
ส่งไปเรื่อยๆก็จะเห็น
ก็จากหินอะไรนะก็
หินจากไม้ไม้กลายเป็นหิน
ไม้กลายเป็นหินเนาะ แต่ว่าเรามาส่ง
ไม้ลอกก่อน
ไอ เขาเรียกอะไรนะฝั่งนี้ อีกข้างหนึ่งเนาะแม่เนาะ
ไหนไหนไหนลองส่องทางนู้นไม่ส่องกับของแม่ไม่เอาออกเห็นปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหม เห็นไหมคะ ไม่ค่อยชัดเห็นอยู่แต่ไม่ค่อยชัดเนาะ
เห็น เห็นแต่จ้ะ
ใช่ไหม
นี่นี่
ค่อยชัดแล้วเริ่ม
ชัดอยู่เนี่ยชัดอยู่
ชัดแล้วค่ะแม่นะ
ชัดแล้ว
อ่ะคุณแม่
แปดเจ็ดแปด
คุณแม่ชี้ที่ไอหินให้ เอฟ ซี ดูหน่อยค่ะ
รอบนั้นที่เห็นแปดเก้าใช่ไหม
นี่
ตรงตรงนั้นเป็นแปดเนาะแม่เนาะ
ใช่ นี่แปดนี่เจ็ด
ค่ะ
อันนี้ก็แปดข้างหลัง
อ๋อ
ข้างบนก็เจ็ดอีกนั่นเนี่ย
เห็นเป็นหลายตัวเนาะแม่เนาะ
ใช่แต่ว่าเน้นๆคือนี่แปดเจ็ดแปด
อ๋อ
แปดเจ็ดแปดนี่
แปดเจ็ดแปดสามตัวเนาะแม่เนาะ
นี่ ใช่
ค่ะ
เนี่ยเลขอันนี้เลขแปดอันนี้เลขเจ็ดอันนี้เลขแปดอีกนี่
จ้ะ
ขอให้ขอให้มา
อ๋อชัดเนาะแม่เนาะ
ใช่ จะได้เอาเงินมาสมทบให้เยอะไง
จ้ะ
จะทำกฐินมาอยู่ยังไม่ได้เอามา
ก็เอฟ ซี รอตัวเลขจากคุณแม่เยอะเหมือนกันค่ะแม่
<laughs>
ค่ะให้แอดตามให้ค่ะ
วันนั้นก็ได้อยู่นะแต่ว่ามันเลขห้ามันไม่ค่อยชัดไงแม่ก็เลยไม่ค่อยเน้นแต่อันนี้มันชัดเด้
อ๋อ จ้ะ อ๋อ วันนี้ชัดกว่าวันนั้นเนาะแม่เนาะ
ชัดมากเลยใช่ แปดเจ็ดแปด
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่งไปกับคุณแม่กันนะคะเพราะว่าวันนี้คุณแม่ก็เดินทางมาขอให้แล้วนะคะ มองเห็นตัวเลขชัดมากๆนะคะท่านผู้ชมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูข้างหน้าอีกนิดนึง
จ้าเพราะว่าตรงนี้เป็นท้ายเนาะดูข้างท้าย
เผื่อ ท้ายตรงปลาย
เราเพิ่งมาขอวันนี้เนาะแม่เนาะตรงจุดนี้
เพิ่งมา ใช่ จะหาเงินสมทบมาเยอะๆแม่จะเอากฐินมานี่แหละยังไม่เอามาเลยเอาไปแล้วกองหนึ่ง
เดี๋ยว จะ จ้า ค่ะ ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ
มี
แปดเจ็ดชัดมากๆค่ะท่านผู้ชมคะ
ยังมี ชัดจริงๆเลย
เนาะแม่เนาะ
ใช่ชัดมาก
เดี๋ยวเราไปส่องดูข้างหน้ากันอีกรอบนะคะท่านผู้ชมคะว่าวันนี้จะเห็นเป็นตัวไหนกันนะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ
เนี่ยเห็นชัดเหมือนตอนนั้นจริงๆเลยอันนี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะคุณแม่ก็มาขอตรงจุดเดิมนะคะก็ ก่อนจะขอก็ยก ทำพิธียกดูก่อนนะคะท่านผู้ชม <laughs> เสี่ยงทายดูเนาะแม่เนาะ
ยกไม่ขึ้น
จ้ะ
ยกไม่ค่อยขึ้นเลยใช่ไหม
เออยกไม่ค่อยขึ้นค่ะเพราะว่าหนัก
หรือแรงไม่
มากๆค่ะ
แฝงอยู่เยอะแล้ว
อ๋อ
ไม่ส่งจริง มองตาเปล่ากัน
จ้ะ
แม่จะไม่ลูบนะแม่มาดูแม่จะไม่ไม่เอาอะไรมาทาแม่จะดูอย่างนี้แหละ
อ๋อ จ้ะ
ไม่ค่อยได้ทาอะไร
ครั้งก่อนที่มาส่องก็มี เอฟ ซี ก็มองเห็นเก้าห้าห้าเก้าค่ะแม่
ใช่ก็เก้าห้าแต่ว่าเลขห้ามันไม่ค่อยชัดตอนนั้นอ่ะแม่ก็เลยว่าเห็นอยู่แต่ว่าแม่ก็ไม่ค่อยอันนี้ไง
จ้ะ จ้ะ อ๋อจ้ะ
แต่ว่าจะเห็นเลขเก้าชัดๆอยู่
แต่แอดก็มองตรงไหนก็เห็นแต่เก้าห้าค่ะงวดที่ผ่านมา
<laughs> ไม่ตรงไหเมื่อกี้มันมีเป็ด แปดเก้าแปดเจ็ดเยอะ
อ๋อ
เมื่อกี้อ่ะได้ยินไหมแม่พูด
โอ้แม่ดูแล้วใช่ไหมคะจากไหมีตัวไหนบ้างคะ
ใช่ ไป มันเห็นแปดเจ็ด
แปดเจ็ดก็ก็ตัวเดียวกันกับ
แปดเก้า ใช่
ที่เราส่องเมื่อกี้เนาะ
เขาบอกว่าเลขเจ็ดก็เยอะ เลขแปดก็เยอะ เมื่อกี้น่ะ
อ๋อจ้ะ
เห็นกับลูกสาว
จากไฮก็ได้แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะท่านผู้ชมคะก็จากหินนำโชคนะคะก็ได้แปดเจ็ดนะคะแปดเจ็ดแปดเนาะแม่เนาะสามตัว
แปดเจ็ดแปดก็แปด
แล้วก็จะมาขอตรงจุดเดิมอีกนะคะท่านผู้ชม
ส่งธรรมดา
จ้ะส่องหาก่อนเนาะคุณแม่เนาะ
นายส่งแบบวิดีโอ เลขเก้าอะไรหายไปไหนหมดอะไม่เห็นเนี่ย ใช่ไหม ไม่เห็น
หายหมดแล้วบ่แม่
ไม่เห็นเลย
อืม
แล้ว เจ้าแม่ตอนนั้นก็เห็นนะไม่เห็นนะ
จ้ะ
อันนี้แม่ส่งแบบวิดีโอด้วยนะ ที่ไหนก็ได้เห็น หรือว่าให้เห็นตรงนู้นหรือเปล่าถึงไม่ให้เห็นอีก ไม่เห็นเลย
อ๋อข้างล่างไม่เห็นเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ไม่เห็นเลย
อ๋อ สงสัยเขาจะให้
ให้เลยมั้ง
ข้างบนเลยมั้ง เพราะว่าจุดนี้เรามาขอไม่เห็นเนาะแม่เนาะ
ใช่
ปกติ
ปกติมาส่องปุ๊บจะเห็นเลย
จะเห็น
เห็นไหมวันวันนั้นมาส่องปุ๊บมันจะเห็นเลขเก้า
จ้ะ
เลขห้าก็เห็นอยู่แต่ว่าจางๆแม่ก็ไม่กล้าพูดเท่าไหร่
ใช่ จ้ะ
แต่ตาเห็นแบบจ่าๆเมื่อกี้แม่กล้าพูดไง แต่ว่ามันจะมาตรง
เนาะ
เจ้าแม่ต้องให้นะ
ให้ค่ะให้
สมทบ
ให้ทุกงวดเนาะแม่เนาะ
ใช่ให้ทุกงวดจริง
จ้ะ
งวดนี้ก็จะเอามาจะ
งวดนี้ก็จะซื้อเนาะแม่เนาะ
เอากระถิน งวดนี้แม่ซื้อเพราะจะเอากระถินมาด้วยยังไม่ได้เอามาเลย
จ้ะ จ้ะ
เพื่อนๆเขาก็ช่วยมาอยู่นะ บางคนห้าร้อยอันนี้
อ๋อ จ้ะ
ขอบัญชีมาเขาก็ใส่เราก็ไปเอามาให้ เอามาใส่ชื่อ ไม่ชอบช่วย
อืม
วัดไหนที่ไม่เจริญน่ะชอบทำบุญ
จ้ะ
อยากช่วยให้เสร็จน่ะ ถ้าถูกลอตเตอรี่ถูกอะไรยิ่งช่วยเลยอ่ะ จะทำให้เสร็จเลยชอบแบบยังไงก็ไม่รู้นะคนเรา
จ้ะ
วัดที่เจริญแล้วก็เขาก็เจริญแล้ว
จ้ะ
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นใช่ไหมคะแม่
ไม่เห็นเลยเนี่ย
แปลกนะแม่นะ
เห็นข้างบนแล้วนะ
จ้ะ
ปกติเราไม่ต้องส่องนานขนาดนี้นะมา
อ๋อค่ะ
แป๊บเดียวก็เห็นเหมือนเมื่อกี้ไง แม่ส่องปุ๊บเห็นเลย
จ้ะเนาะ อ๋อแสดงว่าตัวนั้นแหละแม่เนาะ
ใช่ ข้างล่างไม่เห็นเลยเนี่ย
อืม
ไม่เห็นอะไรเลย
จ้ะ
เห็นไหม ลองส่องดูดิ
นี่นะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่งไปกับแอดนะคะ
เผื่อเผื่อ ส่องดูสิ
ท่านผู้ชมคะเพราะว่าวันนี้คุณแม่มาขอตรงจุดนี้ก็ไม่เห็นตัวเลขนะคะ
เห็นฝั่งข้างบนนะ
เห็นข้างบนแล้วเนาะแม่เนาะ
อืมข้างบนเห็นแล้วเมื่อกี้
งวดก่อนแหละเห็นเนาะงวดก่อนเห็นเลขเก้า
ใช่อันนี้ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ วันนั้นเห็นเก้าสองตัวแหละเลขห้าเห็นอยู่แต่ว่ามันจางไง
จ้ะ อ๋อ
แต่ถ้าเห็นแบบอันนี้เลยอะ
แสดงว่าเขาให้ข้างบนแล้วแหละแม่เนาะ
ให้ข้างบนวันนี้น่าจะให้ข้างบน
จ้ะ
ออกบนไม่ใช่ออกล่างออกบนด้วย ออกบนด้วย
<laughs>
เนี่ยส่องไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
แปดเจ็ดบนเนาะแม่เนาะ <laughs> ข้างล่างไม่เห็นตัวเลข
ใช่แปดเจ็ด แปดเจ็ดสามแปดเจ็ดแปดนั่นแหละเอาเลย
อ๋อจ้ะ
นี่มันไม่เห็นอะไรเลยจริงๆนะ
จ้ะ
วันนั้นเรามาส่องเห็นจริงนะ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาเห็นเก้าอัน อันแรกเก้าห้าใช่ เลขห้าแต่มันจาง
จ้ะ
อืม
เก้าเจ็ดด้วยเนาะแม่เนาะงวดก่อนนี่นะคะท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้คุณแม่ไม่เห็นตัวเลขนะคะ
ใช่ เห็นอยู่ฝั่งบนนู่น
จ้ะจุดเก่าไม่เห็นตัวเลขค่ะท่านผู้ชม
ข้าง จุดเก่าไม่เห็นเห็นอยู่ฝั่งข้างบน
จ้ะ
ตรงปลาย ข้างล่างไม่เห็นเลขอะไรเลยสองปกติส่องแป๊บเดียวก็เห็นนะ เราไม่ได้เจาะจงนะ มันเห็นเราก็อ่านได้อะมันชัดอยู่เนาะ
อืมจ้ะ
เห็นไหมล่ะ
ไม่เห็นหรอกแม่ <laughs> ตรงนี้เป็นตัว
<laughs> ให้แล้วให้ข้างบนแล้ว
คุณแม่ตรงนี้เป็นรูปอะไรเนี่ยนี่นะ
เนี่ย
จ้ะ
มันเล็กเกินไปแม่ไม่อยากพูดอ่ะ ถ้าพูดก็เป็นสี่ห้า
เนาะ ตรงนี้บอกแม่
อืม แต่ว่ามันมันเล็กๆจางๆอ่ะแม่จะจะดูใช่ต้องดูเอาแบบเมื่อกี้อ่ะนั่นอ่ะ
ไม่ชัดเนาะแม่เนาะไม่ต้องเอาเนาะ อ๋อจ้ะ
ไปส่องดูอีกทีหายเปล่า
จ้ะ
ไปเน้นตรงเมื่อกี้
ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมองเห็นตัวเลขที่มีโชคนะคะค่ะก็ขอให้โชคดีค่ะ
ลองดูอีกรอบ เห็น
นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาส่องกับคุณแม่อีกรอบนะคะท่านผู้ชม หลังจากที่ไปขอตรงด้านล่างนะคะท่านผู้ชมคะก็ไม่เห็นตัวเลขนะคะคุณแม่จะเห็นตัวเลขจากจุดนี้นะคะท่านผู้ชมคะอุ้ยชัดแม่ ชัดมากๆค่ะแม่ฝั่งนี้ค่ะ
ชัดเดี๋ยวไม่
ตัวใหญ่ด้วยค่ะแม่
<laughs> ก็ไม่ส่งไกลไง
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่เอาอันนี้ออกเห็นไหม
เห็นค่ะแม่เห็น
เห็นชัดไหม
แต่ว่าไม่ชัดเหมือนโอ้นี่นี่ชัดแล้ว
นี่ไง
เอาแม่ชี้บอก เอฟ ซี
นี่ไงแปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปดอ๋อสาม
ข้างบนข้างบนก็มีเหมือนเจ็ดเนี่ยเจ็ดหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
จ้ะ อ๋อ
แต่ว่าเน้นๆตัวนี้
เน้นแปด
แปด
เจ็ด
เจ็ดแปด
แปดเนาะเน้นสามตัวเนาะแม่เนาะ
ใช่ ใช่แปดกับสามตัวเดียวกันนะ
แล้วก็
ได้เลย
ตัดสองตัวด้วยเนาะแม่เนาะ
ได้นั่นแหละ
จ้ะ นี่นะ
ก็เห็นแค่ตรงนี้ข้างล่างไม่เห็น
จ้ะ
ส่องยังไงก็ไม่เห็นอีก
อุ้ยชัดมากๆค่ะแม่
เนี่ยเหมือนเหมือนวันแรกที่ให้งวดแรกน่ะเก้าเก้าแปดน่ะ
ชัดแบบนี้ใช่ไหมคะแม่อ๋อจ้ะ
ชัดมากเลยข้างล่างอ่ะ เก้าแปดเรียงกันเก้าแปดติดติดกันนี้อ่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่งวดที่ผ่านมาใครตามก็ถูกอยู่นะเนาะ
จ้ะก็มี เอฟ ซี มองเห็นเหมือนกันค่ะ
ไม่เห็นเลยข้างล่างมาอยู่ที่เก่า
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมแปดเจ็ดชัดมากๆนะคะ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดแปดเนาะแม่เนาะ
ใช่
วันนี้คุณแม่มองเห็นสามตัวนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่งไปกับคุณแม่กันนะคะเพราะว่าคุณแม่ก็แม่นมากๆเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ได้โชคจากก้อนหินนำโชคนะคะโอ้ไม่ใช่ก้อนหินค่ะท่านผู้ชม
ไม้
ท่อนไม้กลายเป็นหินนะคะแอดก็พูดผิดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แอดหลงค่ะ
แก่แล้ว <laughs> ลงลงลืมลืมจำ
<laughs> จ้ะ ตัวเลขก็ขึ้นให้เห็นชัดมากๆนะคะท่านผู้ชม
ชัดมาก
จ้ะ
มีที่นี้ตรงนี้ตรงเดียวที่เดียวอ่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำตัวเลขของคุณแม่ไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่าตัวเลขของคุณแม่ในวันนี้จะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ